เครื่องเลื่อย BANDSAW นะครับเป็นแนวนอนนะครับตัวนี้ตัดเหล็กตัดโลหะนะฮะ แบรนด์จากญี่ปุ่นนะครับ Amada H หกห้าศูนย์ HD นะฮะ นี่ครับได้ให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ ตัวนี้เครื่องจอดนะครับ ทางร้านขายตามสภาพนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ไป Overhaul Service ติดตั้งก่อนใช้งานนะครับให้ดูอุปกรณ์ครับที่ติดกับตัวมา นี่ฮะหน้าจอ ระบบไฮดรอลิก control นะครับ มอเตอร์มอเตอร์ชุดปั๊ม ก็ ยังอยู่ในรูปแบบเดิมเลยนะครับ ใบเลื่อยก็ยังค้างอยู่กับตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ อ่านี่นะฮะ เครื่องเลื่อย BANDSAW นะครับ Amada H หกห้าศูนย์ ดี นะครับตัวนี้ฐานปรับองศาได้ด้วยนะครับเป็น รุ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะ ทาง Official Line ของทางร้านนะครับ at sign นะครับ เค พี เอส ดอท machine นะครับ